น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้ แบบที่ฉันไม่เคยพบไม่เคยจะเห็นมาก่อน โชคดีของฉันคนนี้
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วในวิชาภาษาไทยโดยครูเกตเอง ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน คุณครูเกตขอกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่เด็กๆทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว หวังว่าในปีนี้อะไรๆคงจะดีขึ้นเราคงจะได้กลับเข้ามาในโรงเรียนเร็วมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า เราต้องมารอดูกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ปีใหม่ใครไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างคะ หรือใครเดินทางไปในจังหวัดที่เป็นกลุ่มเสี่ยงบ้างเอ่ย อย่าลืมนะ สังเกตอาการตัวเองกันด้วย ถ้าใครมีอาการผิดปกติ หรือไม่แน่ใจรีบตรวจ เอ ที เค ก่อนอันดับแรกเลยนะเด็กๆ แล้วถ้าผลออกมา อันตรายก็คือขึ้นสองขีดรีบไปพบหมอเลยนะคะ แล้วเรียนแจ้งคุณครูประจำชั้นของพวกหนูดูกันด้วยนะ ว่าครูขาครูครับ ผมไปต่างจังหวัดมากลับมาตรวจ เอ ที เค ขึ้นสองขีดครับ กำลังจะไปหาหมอนะคะ เพราะคุณครูจะต้องอาศัยข้อมูลของหนู เก็บบันทึกไว้เนื่องจากเตรียมความพร้อมไว้สำหรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะอ่าและสำหรับวันนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อเลย เราจะได้มาเรียนต่อกันในเรื่องของประโยคที่ใช้สื่อสารในภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันในชนิดของประโยคที่สามแล้ว นั่นก็คือประโยคปฏิเสธ จะแตกต่างกับประโยคบอกเล่า และประโยคคำถามที่เราเรียนไปแล้วอย่างไรบ้าง วันนี้นักเรียนจะได้มาเรียนรู้กันแต่ครูเกตจะให้หนูได้เรียนรู้จากคลิปดีๆของคุณครูแอนนะคะ คุณครูแอนท่านทำคลิปเรื่องประโยคปฏิเสธไว้อย่างดีมากเลย ครูเกตจะส่งให้หนูไปเรียนกับคุณครูแอน หนูต้องตั้งใจเรียนตั้งใจฟังครูแอนให้ดี เพราะเมื่อจากเรียนคลิปดีๆ คลิปความรู้ครูแอนเสร็จแล้ว ครูเกตจะมีภาระงานภาระหน้าที่เป็นการบ้านให้หนูทำในวันนี้ด้วย คำตอบอยู่ในคลิปที่หนูกำลังจะได้ดูนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูพร้อมกันแล้ว ครูเกตจะส่งหนูเข้าห้องเรียนของครูแอนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้กลับมาพบกับครูแอนนะคะในการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะในวันนี้ครูแอนจะกลับมาพบกับนักเรียนและสอนนักเรียนในเรื่องของประโยคปฏิเสธค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าประโยคปฏิเสธมีรูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของประโยคปฏิเสธ เรามาดูก่อนนะคะ ทบทวนความเข้าใจของเราค่ะ ว่าประโยคทั้งหกชนิดหรือหกประเภทมีอะไรบ้างนะคะ ประโยคที่หนึ่ง ประโยคบอกเล่าค่ะ ประโยคที่สอง ประโยคปฏิเสธ ประโยคที่สาม ประโยคคำถาม ประโยคที่สี่ ประโยคคำสั่ง ประโยคที่ห้า ประโยคขอร้อง และประโยคที่หก ประโยคแสดงความต้องการค่ะแต่ในวันนี้เราจะเรียนที่ประโยคที่สองค่ะ นั่นก็คือประโยคปฏิเสธค่ะ สำหรับประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธเป็นเรื่องของประโยคที่มีใจความไม่ยอมรับ มักจะมีคำว่าไม่ ไม่ได้ หรือไม่ใช่นะคะ อยู่ในประโยคด้วย ซึ่งคำทั้งสามคำนี้เป็นคำที่ใช้ในการกล่าวปฏิเสธ หรือการกล่าวไม่ยอมรับนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าประโยคปฏิเสธจะมีรูปร่างเป็นแบบใด ประโยคแรกที่ครูแอนนำให้เด็กๆดูในวันนี้ก็คือประโยคฉันไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าคำใดในประโยคที่แสดงอาการปฏิเสธค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือคำว่าไม่ได้นั่นเองนะคะ ไม่ได้เป็นการแสดงอาการปฏิเสธ ซึ่งอยู่ในประโยคนี้ จึงทำให้ประโยคนี้กลายเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ ประโยคที่สอง เขาไม่ชอบทานผักสด ในประโยคนี้มีคำใดแสดงอาการปฏิเสธคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือคำว่าไม่นั่นเองนะคะ ประโยคที่สามค่ะ ตำรวจไม่ได้หยุดในช่วงวันหยุดยาว จากประโยคนี้มีคำใดที่แสดงอาการปฏิเสธคะ ใช่แล้วค่ะ คำว่าไม่ได้ค่ะ นั่นหมายความว่าในช่วงวันหยุดยาวทุกๆคนจะได้หยุดกันเพื่อไปท่องเที่ยวค่ะ แต่คุณตำรวจจะไม่ได้หยุดเหมือนกับทุกๆคน เพราะจะต้องมาบริการประชาชนให้ได้รับความปลอดภัยในช่วงวันหยุดยาวค่ะ ประโยคถัดมาค่ะ อาตมาไม่ได้จำวัดที่นี่ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าอาตมาไม่ได้จำวัดที่นี่มีความหมายว่าอย่างไร เรามาดูกันก่อนค่ะ คำว่าจำวัดค่ะเด็กๆ จำวัดหมายถึงอะไรคะ หมายถึงอาการนอนค่ะ นอนนั่นเองนะคะ ดังนั้นอาตมาไม่ได้จำวัดที่นี่ ก็หมายถึงอาตมาไม่ได้นอนอยู่ที่วัดแห่งนี้นี่เองนะคะ ในประโยคนี้มีคำใดที่เป็นคำแสดงอาการปฏิเสธคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คำว่าไม่ได้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ มันไม่ใช่สุนัขของฉัน คำไหนที่แสดงอาการปฏิเสธคะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ คำว่าไม่ใช่ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าสุนัขตัวนี้เป็นของใคร และข้อต่อมาค่ะ ความรวยไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของทุกคนค่ะ ในประโยคนี้มีคำใดที่แสดงอาการปฏิเสธคะ นักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะคะ ใช่แล้วค่ะ คำว่าไม่ใช่ค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของทุกคนคงจะแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นความรวยจึงไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของทุกคนค่ะ ต่อมา และแล้วก็ถึงเวลาเล่นเกมหรรษากับพี่กระต่ายน้อยอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เล่นเกมอย่างสนุกสนาน คราวนี้เราลองมาดูสิคะว่าพี่กระต่ายน้อยจะจัดเกมหรรษาอะไรให้กับเราบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกติกาของเกมในครั้งนี้กันเลยค่ะ กติกาของเกมในครั้งนี้มีอยู่ว่า ให้นักเรียนอ่านและวงกลมล้อมรอบประโยคที่เป็นประโยคปฏิเสธ หากนักเรียนคนใดตอบถูกนะคะ เมื่อคุณครูเฉลยแล้วให้นักเรียนนับข้อละหนึ่งคะแนน ถ้าตอบผิดข้อนั้นก็จะไม่ได้คะแนน ถือว่าเป็นศูนย์คะแนนค่ะ ซึ่งในวันนี้คุณครูมีเกมให้เล่นทั้งหมด สิบ ข้อค่ะ ดังนั้นเด็กๆบางคนอาจจะได้ถึง สิบ คะแนนนะคะ ค่อยๆนับไปทีละข้อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดเป็นประโยคปฏิเสธ กอไก่ แซมไม่ได้เลี้ยงนก ขอไข่ทุกคนต้องระวังงู คราวนี้ครูแอนจะให้เวลาเด็กๆในการคิดนะคะว่าข้อใดเป็นประโยคปฏิเสธแล้วจะดูได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ กอไก่เป็นประโยคปฏิเสธค่ะ เราทราบได้อย่างไรคะว่ากอไก่เป็นประโยคปฏิเสธ เรามาดูกันนะคะว่าในประโยคนี้มีคำใดที่แสดงอาการปฏิเสธค่ะ นั่นก็คือคำว่าไม่ได้นั่นเองนะคะ ไม่ได้เป็นการแสดงอาการปฏิเสธ จึงทำให้ประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธค่ะ ข้อที่สองค่ะ ข้อใดเป็นประโยคปฏิเสธ กอไก่ ฉันเล่นชิงช้าในสวน ขอไข่ เขาไม่ใช่นักท่องเที่ยว เด็กๆพร้อมให้ครูแอนเฉลยไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเฉลยเลยค่ะ ถูกต้องนะคะ เขาไม่ใช่นักท่องเที่ยว มีนักเรียนคนใดตอบผิดไหมคะ ผิดไม่เป็นไรค่ะ เรามาทำความเข้าใจกับประโยคปฏิเสธอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ คำว่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ เป็นคำแสดงอาการปฏิเสธหรือการไม่ยอมรับนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ขอไข่จึงเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ ข้อที่สาม ข้อใดเป็นประโยคปฏิเสธ กอไก่ นักเรียนไม่ได้ติดโควิด ขอไข่ เด็กๆจะเปิดเทอมเมื่อไหร่ อ่า ลองดูนะคะ ว่าประโยคใดเป็นประโยคปฏิเสธ ถูกต้องค่ะ กอไก่นั่นเองค่ะ นักเรียนไม่ได้ติดโควิด อ่า สังเกตเห็นคำว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คำว่าไม่ได้นะคะ คำว่าไม่ได้ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อใดเป็นประโยคปฏิเสธ กอไก่ เธอสวมหน้ากากอนามัยทุกวัน ขอไข่ น้องไม่ล้างมือ และข้อนี้ตอบว่า น้องไม่ล้างมือค่ะ เป็นประโยคปฏิเสธ ซึ่งช่วงนี้อันตรายมากเลยนะคะ ถ้าเด็กไม่ล้างมือบ่อยๆ เพราะฉะนั้นการ์ดอย่าตกค่ะ ให้ให้นักเรียนทุกคนนะคะ สวมหน้ากากอนามัยทุกวันเมื่อออกจากบ้าน และที่สำคัญต้องล้างมือบ่อยๆด้วยค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอย่างรุนแรงในเวลานี้นะคะ มาต่อกันที่ข้อห้าค่ะ ข้อใดเป็นประโยคปฏิเสธ กอไก่ โปรดเงียบๆ ขอไข่ พระองค์มิได้บรรทมค่ะ เด็กๆค่อยๆคิดในข้อนี้นะคะ อาจจะยากสักเล็กน้อย คำตอบก็คือ พระองค์มิได้บรรทมค่ะ เด็กๆหลายคนอาจจะยังงงและสับสนว่า เอ๊ะ แล้วมันหมายความว่าอย่างไร เด็กๆเราลองมาดูกันก่อนนะคะ คำว่าบรรทมค่ะ ซึ่งเป็นคำที่ครูแอนเคยสอนไปแล้วนะ เป็นคำรอหัน คำว่าบรรทมหมายถึงการนอนนั่นเองค่ะ แต่เป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ ดังนั้นพระองค์มิได้บรรทมนะคะ จึงหมายถึงพระองค์ไม่ได้นอนนั่นเองค่ะ ข้อนี้ใครถูกบ้าง ยกมือขึ้นสิคะ เก่งมากเลยค่ะ ไปต่อกันที่ข้อหกค่ะ ข้อหก ข้อใดเป็นประโยคปฏิเสธ กอไก่ ปู่และย่าไม่ดื่มสุรา โอ้ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆมากเลยค่ะ ขอไข่ พี่ดีใจที่ได้รางวัล ถ้าพร้อมแล้วไปดูเฉลยกันเลยจ้า ถูกต้องแล้วค่ะ ปู่และย่าไม่ดื่มสุรา เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อใดเป็นประโยคปฏิเสธ กอไก่ สุนัขไม่กินปลาย่าง โอ้ แน่นอนค่ะ สุนัขต้องกินอะไรนะคะ กระดูกใช่ไหมคะ ขอไข่ แมวกินข้าวคลุกปลาทู ข้อไหนที่จะเป็นประโยคปฏิเสธคะ เยี่ยมมากค่ะ สุนัขไม่กินปลาย่าง เป็นประโยคปฏิเสธค่ะ ต่อมาข้อที่แปดนะคะ ข้อใดเป็นประโยคปฏิเสธ กอไก่ ขอให้ทุกคนรักษาป่า ขอไข่ ครูไม่มีดินสอแหลมๆ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าประโยคใดที่มีคำที่แสดงอาการปฏิเสธ ใช่แล้วค่ะ ข้อนั้นก็คือ ครูไม่มีดินสอแหลมๆนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่เก้าค่ะ ข้อใดเป็นประโยคปฏิเสธ กอไก่ ชาวสวนปลูกกล้วยไม้ ขอไข่ เธอไม่ได้เขียนจดหมายหาฉัน ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ ลองสังเกตดูดีๆค่ะ ถูกต้องค่ะ ครูแอนเฉลยแล้วค่ะ นั่นก็คือข้อขอไข่ เธอไม่ได้เขียนจดหมายหาฉัน เพราะมีคำว่าไม่ได้ ซึ่งแสดงอาการปฏิเสธค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่สิบค่ะ ข้อใดเป็นประโยคปฏิเสธ กอไก่ค่ะ แม่บ้านไม่ปิดไฟในห้องน้ำ ขอไข่ค่ะ พวกเราควรอนุรักษ์พลังงาน ข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆให้ได้คะแนนข้อนี้คนละหนึ่งคะแนนทุกคนเลยนะคะ ขอให้ตอบถูกค่ะ และแล้วข้อนี้ตอบว่า เก่งมากเลยค่ะ ตอบกอไก่แม่บ้านไม่ปิดไฟในห้องน้ำ ทำไมจึงต้องตอบข้อนี้คะ เพราะว่าประโยคนี้มีคำที่แสดงอาการปฏิเสธค่ะ นั่นก็คือคำว่าไม่นั่นเองนะคะ แต่อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ เพราะเมื่อเราไม่ใช้ไฟแล้วนะคะ เราจำเป็นต้องปิดไฟในห้องนั้นๆให้เรียบร้อย เพื่อเป็นการอนุรักษ์พลังงานให้มีใช้ตลอดไปค่ะ ตอนนี้พี่กระต่ายจะให้เวลาเด็กๆในการรวบรวมคะแนนค่ะ ข้อละหนึ่งคะแนนเท่านั้น ลองรวบรวมคะแนนก่อนสิคะ แล้วค่อยบอกคุณครูว่าแต่ละคนได้กันกี่คะแนนค่ะ เอาละ เราไปดูกันสิว่าคะว่าคะแนนที่เด็กได้นั้นอยู่ในระดับคุณภาพแบบไหนค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใครที่ได้ สิบ คะแนน หมายความว่าหนูยอดเยี่ยมมากค่ะ เจ็ดถึงเก้า คะแนนดีมากเลยนะคะ ส่วน ห้าถึงหก คะแนนผ่านในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องประโยคปฏิเสธค่ะ ส่วนนักเรียนคนใดที่ได้ ศูนย์ถึงสี่ คะแนน ไม่ต้องท้อนะคะ เราพยายามแล้ว แต่ครูแอนขอให้เด็กพยายามมากขึ้นกว่านี้ค่ะ โดยการย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปนะคะ หรืออาจจะสามารถค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมได้ เพื่อนำมาใช้ในการเรียนเรื่องประโยคปฏิเสธให้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ จนสามารถทำให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของประโยคปฏิเสธที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้ ครูแอนก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆทุกๆคนด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนคลิปความรู้จากคุณครูแอนแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูแอนด้วยนะคะ ในเรื่องราวความรู้ในเรื่องประโยคคำ การแต่งประโยคปฏิเสธนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร มีหลักการสังเกตอย่างไร วันนี้ก็มาถึงภาระหน้าที่ของนักเรียนแล้ว นักเรียนจะต้องแต่งประโยคปฏิเสธให้ถูกต้องจำนวนห้าประโยคด้วยกัน อ่า แต่งมาแค่คนละห้าประโยคให้ถูกต้องนะ ครูเกตจะบันทึกเป็นคะแนนเก็บของหนูนะคะ เมื่อนักเรียนแต่งเสร็จแล้ว ย้ำว่าประโยคปฏิเสธนะ เมื่อนักเรียนแต่งเสร็จแล้วเขียนชื่อด้วยนะคะ เหมือนเดิมเลย ทุกครั้งเนี่ยเขียนชื่อเป็นแสดงความเป็นเจ้าของผลงานของตัวเองด้วยนะคะ ครูจะได้ใส่คะแนนเก็บให้นักเรียนได้ถูกเวลามาบันทึกคะแนนนะคะ เพราะคุณครูประจำชั้นหนูก็จะแชร์ส่งมาให้คุณครูนั่นเองนะคะ อ่า ถ่ายรูปส่งมานะคะ ขอให้ตั้งใจทำมาอย่าให้ผิดนะ ห้าข้อเองนะคะ สุดท้ายนี้ สุดท้ายนี้อีกแล้ว ยังฝากไว้เหมือนเดิม ฝากกันไว้ทุกคลิปไม่ว่าจะปีเก่าหรือว่าปีใหม่นะคะ รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วย เมื่อตอนต้นคลิปครูเกตบอกไปแล้วว่า บางคนอาจจะไปต่างจังหวัดกลับมา ตอนนี้นะวันที่เราอัดคลิปกันที่ครูเกตอัดคลิปเนี่ย จังหวัดที่มีที่เป็นจังหวัดเสี่ยงนอกจากกรุงเทพที่เป็นอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้ก็จะมีชลบุรี ขอนแก่น อุบลราชธานี และก็ร้อยเอ็ด ใครไปสี่จังหวัดนี้มานะคะ เดินทางผ่านมาสี่จังหวัดนี้ ไปสถานที่เสี่ยงต่างๆมา กรุณาสังเกตอาการตัวเองด้วยนะคะ เพราะอาการ เจ็บป่วยของหนูในวันนี้จะมีผลกับอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ เนื่องจากมีการสำรวจการฉีดวัคซีนในเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีแล้ว ถ้าหนูเป็นโควิดขึ้นมาเนี่ย หนูจะไม่สามารถเข้าฉีดวัคซีนในเดือนกุมภาพันธ์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำรวจตัวเองด้วยแล้ว ถ้าใครมีอาการเบื้องต้นถ้าหาตรวจ เอ ที เค ได้นะคะ ก็ตรวจ เอ ที เค ถ้าไม่แน่ใจหรือตรวจ เอ ที เค และผลออกมาขึ้น สองขีดค่ะ ไปพบหมอทันทีนะคะ หรือถ้าใครที่ ไม่รู้ว่าจะตรวจตรงไหนตรวจยังไงนะคะ ครูเกตแนะนำ หมู่บ้านนักกีฬาตรงตลาดนัดวินดำมาลูก มันจะมีคลินิกอยู่ และคลินิกเนี่ยเขาจะมาเปิดให้ตรวจโควิดฟรี แต่ว่าเขามีแค่วันละไม่กี่คิว ถ้าเรามีอาการที่ไม่น่าไว้ใจเนี่ย ให้รีบมาแต่เช้ามารอคิวก่อน เพื่อจะได้รับการตรวจ เอ ที เค นะคะอ่าครูเกตฝากไว้ด้วย และเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปถัดไป ว่าครูเกตจะสอนเรื่องอะไร สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมทำการบ้านส่งมานะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้ แบบ